สลับไปดูเรื่องของการเสี่ยงดวงบ้างอยู่คู่กับคนไทยเหมือนกันนะคะ เรื่องของลอตเตอรี่ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาการเรื่องของเว็บไซต์ขายลอตเตอรี่ ปรากฏว่าล่าสุดรัฐบาลออกมาเตือนเพราะมีคนไปหัวใสเหมือนกัน
อืม
คิดเป็นตู้ขายลอตเตอรี่ขึ้นมา เป็นตู้แล้วก็มีหน้าจอมีภาพลอตเตอรี่ของรัฐบาลนั่นแหละขึ้นแล้วก็ให้จิ้มเลือกแต่ว่าไม่ได้สลากใบจริงไปนะ
ครับ อ๋อ
คือจิ้มสะดวกง่ายๆ เป็นตู้เหมือนตู้แฟรนไชส์ตู้กดอะ
อา
กดลอตเตอรี่แต่ไม่มีสลากให้
อ้าว
คือเหมือนได้ผ่านแอปพลิเคชันไปหรือว่าได้สลากตามที่มีการขึ้นหน้าจอ
ครับ
ล่าสุดรัฐบาลเตือนนะคะ บอกว่าการซื้อสลากผ่านตู้เนี่ยอาจจะกลายเป็นหวยทิพย์ได้
อื
ไม่มีสลากใบจริง
ม อืมๆๆ
ผิดทั้งกฎหมายพรบการพนันรวมถึงพรบคอมด้วย
ครับ
แล้วก็เสี่ยงที่จะไม่ได้รับรางวัล
เออ
รวมถึงคนให้เช่าพื้นที่ คือนะตอนนี้โซเชียลอะเริ่มมีการขายแฟรนไชส์กันพี่อาม
เออ
ตู้เอาไปกดสลากนั่นแหละ แล้วก็เอาไปตั้งได้เหมือนตู้เติมเงินแบบนี้
ครับ เออ
รัฐบาลก็เตือนว่าคนให้เช่าพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องรับผิดไปด้วยค่ะ
เอ๊ะมันจะนึกถึงเมื่อก่อนที่มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ใช่ไหมที่ไปซื้อตามแพลตฟอร์มต่างๆอะแล้วสุดท้ายไม่มีหวยใบจริงออกมา
ค่ะ แต่อันนั้นเขาก็สู้กันอยู่ว่าเขาเก็บลอตเตอรี่ให้มีคลังลอตเตอรี่แต่ว่าอันเนี้ย
เออ แต่นี่มากดผ่านตู้เลย
ก็ไม่รู้เพราะว่าลอตเตอรี่ไม่ได้เด้งออกมาให้
อื มๆๆ เออ
รัฐบาลก็เตือนทั้งตัวของคนขายแล้วก็คนซื้อด้วยนะคะ
ครับ
คุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกระบุว่ารัฐบาลโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังการซื้อสลากผ่านตู้จำหน่ายสลากอัตโนมัติอาจเข้าข่ายการเล่นการพนันหรือว่าสนับสนุนให้มีการเล่นพนันโดยกรมการปกครองยืนยันว่าการจำหน่ายสลากโดยแพลตฟอร์มผ่านตู้จำหน่ายสลากอัตโนมัติมีความผิดเข้าข่ายตามพรบการพนันและพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โดยระบุว่าการจำหน่ายสลากที่ไม่มีสลากใบจริงเป็นเพียงการซื้อขายตัวเลขโดยนำตัวเลขบนสลากมากำหนดเป็นสลากของตัวเองให้ประชาชนเลือกซื้ออีกทอดหนึ่งโดยอ้างอิงผลการออกสลากรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งในแต่ละงวดซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นการจัดให้มีการเล่นเพื่อประโยชน์แก่ผู้จัดเองอาจเข้าข่ายการเล่นสลากกินรวบ
อืม ครับ
โดยไม่มีการขออนุญาตพูดง่ายๆคือหวยใต้ดินนั่นแหละแต่ว่าไปเอาตัวเลขจากสลากกินแบ่งรัฐบาล
เออๆๆๆอ้างอิงใช่ไหม
มาอ้างอิงแล้วก็มาเป็นเหมือนเป็นผ้าแปะเอาไว้แล้วก็ให้ไปกดเอา
คือไม่เกี่ยวกับสลากในระบบเลยอะ
ค่ะ
ก็คือให้คนที่เขาไปกดตามตู้เนี่ยไปเสี่ยงดวงเอาว่าได้เลขอะไรแล้วมาอ้างอิงจากการออกผลสลากในแต่ละงวดอ๋อ
ค่ะ ใช่ โดยการนำสลากดิจิทัลมาขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็ขายโดยไม่มีสลากฉบับจริงเนี่ยถือเป็นความผิดนะคะทั้งเรื่องของพรบการพนันนอกจากนี้ปรากฏว่าเรื่องของตู้กดสลากอัตโนมัติเนี่ยมีการโฆษณากันทางออนไลน์นะ
อืม
แล้วก็สื่อโซเชียลต่างๆด้วยคุณคารมก็บอกว่าต้องแจ้งเตือนผู้ที่ต้องการลงทุนด้วยจะไปซื้อแฟรนไชส์ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติหรือว่าการจำหน่ายสลากในรูปแบบดังกล่าวเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงเพราะอาจเข้าข่ายเป็นผู้จัดหาให้มีการเล่นพนันเช่นเดียวกับเจ้าของพื้นที่ที่เปิดให้เช่าหรือว่าตั้งตู้จึงขอย้ำเตือนนะคะเรื่องของประชาชนด้วยมีความเสี่ยงเหมือนกันจะไม่ได้เงินรางวัลหากถูกรางวัลขึ้นมา
อืม
รวมถึงอาจเข้าข่ายเล่นการพนันโดยไม่รู้ตัวด้วย ขอให้ซื้อสลากดิจิทัลอย่างถูกต้องตามกฎหมายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งจำหน่ายใบละ 80 บาท และหากถูกรางวัลก็การันตีได้รับเงินรางวัลแน่นอน
อืม
นี่ก็โฆษณาเป๋าตังไปด้วย
ครับ
เพราะเป๋าตังเนี่ยซื้อได้
อาใช่
ไม่ได้สลากแต่ว่ามันเก็บอยู่ในแอป
เออแต่อันเนี้ยไปซื้อผ่านตู้แบบเนี้ยเออมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะว่าแล้วถ้าถูกขึ้นมาเนี่ยแล้วต้องไปรับเงินจากใครอะ
ค่ะ แต่น่าสนใจเพราะว่าน้องลอง search ใน Google เนี่ยเขาขายเป็นแฟรนไชส์กันเลยนะแล้วมีการโฆษณาไปออกบูธออกโฆษณาว่าเนี่ยสามารถที่จะซื้อสลากง่ายๆแล้วก็
เออ ครับ
คือสะดวกด้วยคนแค่ไปกดเอง
อื
ก็น่าสนใจว่าทำไมถึงมั่นใจว่าสามารถขายได้
มๆๆ เออ อ้าวคือถ้าหากว่าเราจะเปรียบเทียบนะกับเจ้ามือหวยใต้ดินอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรายังรู้ตัวถูกไหมยังรู้ว่าใครเป็นคนขายอะใช่ไหมแต่เนี่ยไปกดตู้อะแล้วจะรู้ได้ไงว่าอ้าวแล้วคนที่เขาจะให้เงินเราจากการถูกรางวัลคือใครอะตามตัวกันยังไงอะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ อืม